สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนวันนี้ก็ เขาเบิ่งสวนมานี่ครับ ผักกำลังเกิดครับพี่น้องเลย นี่ครับ นี่ครับต้นมะเขือครับพี่น้อง กำลังเกิดครับพี่น้อง สวนไม้ครับพี่น้องเลย เหลียด ฝนตกค่ำเลยคอยด้วยครับอันนี้ ถั่วผู้ครับพี่น้อง ถั่วผู้พี่น้องอันนี้ต้น กัญชาครับพี่น้อง <laughs> ถั่วผู้ก็มีกัญชาก็มีพี่น้อง เยอะๆครับ กำลังเกิดอะไรพี่น้องเลย สวนผักครับ นี่ครับกำลังข้างหมักทั่วครับ กำลังเฮ็ดข้างหมักทั่วครับพี่น้อง ปลูกไปพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลย ผักซี่กำลังเกิดพี่น้อง ผักซี่ลาว นี่แตกพี่น้องเลย ผักขา กำลัง แตกขึ้นงามครับ